สวัสดีทุกคนนะคะ ก่อนอื่นแม่ก็ต้องนะ ไม่พูดไม่ได้ข่าวนี้ขออนุญาตพูดข่าว ที่ รถบัสเด็กๆนักเรียน ทั้งหมด เสียชีวิตไป 25 ศพ ผู้ใหญ่ 3 เด็ก 22 ทราบว่าเป็นเด็กอนุบาลเหรอ
ใช่อนุบาล
ความจริงเนี่ยนะคะ แม่มองว่าเป็นบทเรียนราคาแพงเลยนะ คือเด็กอนุบาลนี่มันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อยู่แล้ว เอาพามาเที่ยวทำไม ใช่ไหม ถ้าป.5 ป.6 แบบนี้เขาก็จะ <laughs> เหมือนหัวพญานาค ทะยานขึ้น
อืม ไปเที่ยวในเมืองอยู่ชัยนาทก็เที่ยวชัยนาท
ไปเที่ยวในเมืองก็ได้ อันนี้มันแบบนั่งรถมา 4 ชั่วโมง คือนี่ต้องเป็นแบบมาตรการแล้วแหละว่า เด็กอนุบาลไม่ต้องไปเที่ยวไกลหรอกค่ะ เอาแค่ในจังหวัดก็พอ พอไปแล้วมันเกิดปัญหาแล้วน้องๆก็เชื่อไหมว่า ไม่ร้องเลยนะเขาบอกอ่ะ
เขาไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่ร้องสักแอะเลยไม่ตกใจ
เขาไม่
<laughs> ไม่อะไร เขาไม่รู้เรื่อง เพราะว่าคนที่เข้าไปช่วยน่ะ
เออ
ไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดเสียงแก๊สเสียงโวยวายอะไรไม่มี
เขาไม่รู้เรื่อง
น่าสงสาร
ก็เท่าน้องอาร์มอย่างนี้มะ
รุ่นนี้แหละ เว้าแทกเว้าเฮี้ยงวะ คือเขาไม่รู้เรื่องนะทุกคนเขา จะตกใจอะไรเขาก็ไม่ตกใจ เพราะว่าเขาไม่รู้เรื่อง คือตายแบบงงๆนะเด็กๆน่ะ คือแบบว่าโอ้ น่าสงสารเหมือนกัน
มาอุ้มเขาออกเดี๋ยวเขายังไม่รู้เลยว่าอ๋อเกิดอะไรขึ้นด้วยซ้ำ
ขนาดคนนั้นที่ว่าไฟไหม้เขาอ่ะ เขายังไม่ร้องเลย คือคนที่มองเขามองด้วยความสะเทือนใจ แล้วน้องก็แบบเดินเฉย โอ้ยลูกเอ้ยน่าสงสาร คงตกใจจนลืมเจ็บอ่ะ ก็ขอให้ ทั้ง 25 ท่านเนาะ ไปสู่สัมปรายภพนะลูกเอ้ย ไปเป็นเทวดานางฟ้า ชีวิตคนเฮามันก็บ่แม่นบ่แน่นอนเด้ลูกเอ้ย
อืม
สิ่งที่จะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติคือความดี ตั้งใจทำความดี ไม่ต้องไปเลียนแบบใคร เอ๊ะ แต่ว่าก็ว่านะ คนเฮานี่ เขาอาจจะแบบว่า ทำมาแค่นั้นเนาะ
ใช่เขาคงมาเขาพวกนี้คงจะเป็น
ทำบุญมาแค่นั้นลูก
เออ
น้องๆอ่ะ
ถ้าเขาไม่มาตายอย่างนี้เขาก็อาจจะต้องตายด้วยอะไรอย่างหนึ่ง
เขาก็ต้องไปทางใดทางหนึ่ง แต่มันก็ใจหาย คือแบบว่า มันต้อง มีมาตรการแล้วแหละ คืออนุบาลเนี่ยไม่ควรพาเขาไปเที่ยวหรอก
ใช่ไม่สมควรอย่างยิ่ง
มันควบคุมไม่ได้หรอกมันไหนจะเหมือนจับปูใส่กระด้งนั่นแหละ วิ่งหน้าวิ่งหลัง จับคนนี้ได้คนนั้นก็หลุด เพราะเขาไม่รู้เรื่อง คิดดู ไม่มีเสียงร้องโหยหวนอะไรเลย เงียบ น่าสงสารมาก โอ้ยหาวอีกแล้วอะเบื่อจังเลยมาแล้วก็ไม่ให้โชคให้ลาภ จักว่ามาเฮ็ดหยัง มาแล้วก็หาวหาวจนเมื่อยกรามหาวจนกรามค้างหมดแล้วอะ นะคะ แล้วก็ยังคงอยู่ประเด็นแซะเหมือนเดิม เออบางนี่แม่มาพูดจากคอมเมนต์นะแม่พูดจากคอมเมนต์เลยนะ เขาบอกว่า แซะหัวหน้าวงนะ คือแบบไม่เห็นหัวบอสแล้วอะแซะอีหล่านี่ แซะทุกวัน แซะหัวหน้าวงนะอย่ามาอ้างเลยค่ะว่า น้องไม่เกี่ยวนะคะ FC ก็ไปแซะเอง เอ้า FC ไปแซะเองได้ยังไง ถ้ามึงไม่ให้ท้าย
แม่
FC FC ก็จะกล้าเหรอ
แม่นี่เหมือนซื้อหมอคงแบบวิ่งมา แบบเหาะมา
เออๆๆ
เหมือนแม่ไปซื้อหมอคง
เออๆ
เหาะมา
เออๆๆๆ เพราะว่า
โอ้มีขาหน้าขาหลังเรียบร้อย
ดูจากแม่ของอีปิ้นเนี่ย โอ๊ยแกดีใจนะ เออ ไอ้น้ำใน ไอ้หำเป็นน้ำหนองน่ะไปหาน่ะโอ๊ยแกหน้าละลื่นเลย ถ้าคนเราอะ เรารู้อยู่ใน social ว่าไอ้ตัวนี้วิ่งแซะวิ่งแซะวิ่งแซะ แล้วไปแซะใครแซะหัวหน้าวง ขนาดหัวหน้าวงยังโดนแซะเอาคิดดูก็แล้วกัน เออ ถ้าลูกอุ๋งอิ๋งไม่ใช่ลูกหัวหน้าวงนี้จะเป็นขนาดไหน ไม่รู้เว้ยถ้าแม่เป็นหัวหน้าวงนะ นี่ ดีว่าสวรรค์ไม่ให้เป็น <laughs> กูเอาออกเลย ตัวไหนสร้างปัญหาเอาออกไปเลย ไม่เอาไว้ค่ะ สัญญาก็เขียนได้ก็ฉีกได้ แต่ทีนี้ เหมือนแกทำสัญญามัดคอตัวเองด้วย <chuckles> ถ้าฉีกสัญญา2 ล้านทีนี้ถ้าเราจะเอาเขาออก เราต้องจ่ายเขา2 ล้านหรือเปล่า <chuckles> มันก็ เว้ายากคือกันนะพี่น้องเอ้ย มันก็เป็นดาบสองคม บางทีก็ เว้ายากมันหลายๆเรื่อง แต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าเราเด็ดขาดเราก็ จะจัดการได้อยู่แต่เรามันไม่ได้เด็ดขาดอะไรไง ปล่อยให้แซะ ปล่อยให้แซะ ปล่อยให้เปรียบเทียบอยู่นั่นล่ะ แต่มันก็เปรียบเทียบไม่ได้หรอก มันไม่รู้จะเอาอะไรมาเทียบ คือศักยภาพหรือก็ไม่มี ความสำเร็จหรือก็ไม่มี คือไม่มีอะไรจะมาเปรียบเทียบหรอกนะ แต่ว่า วิธีที่จะกำจัดกลุ่มพวกนี้ ก็คือเอาคนที่มันเชียร์ออกไปเลย แต่ก่อนวงก็มีการแซะอยู่ แต่มันก็ไม่หนักขนาดนี้ อันนี้ลามปามไปถึงหัวหน้าวงนี่ หัวหน้าวงเพิ่นก็อยู่ได้เนาะ <laughs> FC มาแซะ เราก็ พอ FC มาคอมเมนต์คำนี้แม่ว่า เออ มันก็จริงว่ะ แซะไปฮอดหัวหน้าวงว่ะนี่แม่ หัวหน้าวงก็ <laughs> หัวหน้าวงยังโดนแซะ โอ้ย แซะตนอีหล่าเด้ โอ้ย ขนาดว่าเป็นลูกหัวหน้าวงแล้วยังโดนแซะ คันว่าบ่ได้เป็นนี่ โอ้ย สิส่ำใดวะ แต่ก็โชคดีที่ลาวบ่ซีเรียส แต่ว่าอีหล่าลาวบ่ซีเรียสดอก อย่างมากนางก็ร้องไห้ นางก็ร้องไห้ ก็แค่นั้น แล้วก็พอเปิดฤดูกาลเนาะ แม่ไปดูที่บ้านฮักนะคะ ในเพจเนาะ ภาพที่ทุกคนคุ้นเคย ก็คือพ่อยุทธมาคอยดูแลอีหล่าเนาะ คุยวงนอกวงในก็จะฟื้นคืนชีพ ซึ่งตอนที่ปิดฤดูกาลนี่ โอ้ย ช่องพ่อยุทธก็เงียบเหงา พอเปิดฤดูกาลแล้วก็สิพอมีกระแส จั่งใดก็อย่าลืมพากันไปเบิ่งให้พ่อยุทธแหน่เด้อลูกเด้อ ภาพที่พวกเราคุ้นเคยก็คือพ่อยุทธมาคอยดูแลอีหล่าน้อย คนเบิ่งก็สบายใจ คนดูก็อบอุ่นนะ เหมือนพ่อยุทธลาวมาเบิ่งอีหล่า ลาวก็ได้ยอดไลค์ยอดวิวนั่นล่ะ พ่อยุทธก็ได้ เทิง FC ก็สบายใจ สบายใจว่า มันเป็นภาพที่สวยงาม ปีนี้อีหล่าก็ใหญ่ขึ้นได๋ เพิ่นก็โตขึ้นมาอีกปีหนึ่ง มาแรกๆ ก็เพิ่นอายุ 16 เนาะ 16 แล้วก็มา 17 ตอนที่แม่ไปเจออีหล่า อีหล่าอายุ 17 ปี เอ้ย อีหล่า 16 ปี โอ้ย 2 ปีแล้ว เร็วจัง วันเดือนมกรานี่ก็ 2 ปีแล้วได้ อีหล่าน่ะ เพราะแม่ไปเจอน้องตอนน้องอายุ 16 เพราะว่าน้องเข้าวงวันที่ 17 มกรา แม่ไปเจอน้องมีนา เออ น้องยังเด็กอยู่ตอนนั้น เออ ดูจากภาพที่แม่ถ่าย เออ น้องยังเด็ก ลูกหญิงยังเด็กอยู่ตอนนั้นน่ะ น่ารักนี่ ตัวเล็กนิดเดียว แต่ว่าพอตอนนี้โตขึ้น โตขึ้น แต่ว่าหน้าตานางก็ไม่เปลี่ยนนะ แต่ความ เขาเรียกว่า ความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่น แววตาแห่งความมุ่งมั่น ห่วงหาอาทร คือเวลาน้องยืนอยู่บนเวที น้องจะมอง มอง มองพ่อๆ แม่เอฟซีน่ะ เออ มองแบบ แล้วก็อมยิ้มจั่งซี้แหมค่ะ เออ แม่มอง โอ้ย มันสง่างาม ทุกอิริยาบถของอีหล่านี่สง่างามมากๆ เลย นางเป็นคนที่ เป็นตัวแทนของความอดทนนะแม่ว่านะ <laughs> อดทน อดทนได้ แล้วคือนางเป็นคนไม่ค่อยพูดไง เออ ไม่ค่อยพูด ถ้าพูดก็คือเป็นเรื่องเป็นราวแบบ เป็นกิจจลักษณะไปจั่งซี้แหมค่ะ เออ เว้าเล่นเว้าหัวนี่บ่ค่อยเป็นดอกอีหล่า ถ้าลาวเว้าลาวก็เว้าจริงจังไปเลย ก็คือมันจะเป็นภาพที่เอฟซีติดตาตลอดเวลา ก็คือเพิ่นหยอกแม่เพิ่นแหน่ <laughs> หยอกแม่หน่อยแหน่ เออ แล้วก็รู้สึกว่าลูกของคุณดีนี่ เมื่อวานเปล่า มีคนมาเอาไปแล้วนี่ เออ ป้านางบอกว่า เป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจเหมือนกันนะ เออ ต้องส่งต่อจั่งซี้แหมค่ะ เออ ลูกของคุณดีนี่ ส่วนพี่เต้าแคน จักเป็นจั่งใดเด้อ ไปอยู่อุบลแล้วเป็นจั่งใดเนาะ เต้าแคนก็ได้นะคะ นี่ก็คือสัตว์เลี้ยงของอีหล่า ก็แยกย้ายกันไป อีกสองตัวก็ต้องไปต่างประเทศ ซึ่งมันก็บางทีก็ใจหายเนาะ ใจหายนำไผฮู้บ่ นำลุงเดีย <laughs> ลุงเดียลาวสิเป็นโรคอันซึมเศร้าย้อนนี่ล่ะ เสียตนลุงเดียอยู่ โอ้ย จั่งใดกะ ผู้ใดกะอย่าลืมเฮ็ด ผู้ใดถืกหวยกะอย่าลืมเฮ็ดมาลัยให้ลุงเดียลาวนำแหน่เด้อ แม่ไม่ถูกงวดนี้ เมื่อไหร่แม่ถูกหวยแม่จะทำอะไรให้ลุงเดียสักพวงอยู่ <chuckles> เจ๊ตนเพิ่น เออเพิ่นเลี้ยง โอ้ยเราเลี้ยงมาแต่น้อยได้ลุงเดียก็ได้ เออ วันนี้ก็น่าจะ วันนี้ไม่รู้น้องเล่นที่ไหนนะ น่าจะปลอดฟ้าปลอดฝนวันนี้ เออ เมื่อวานเล่นไม่ได้ ก็เป็นเรื่องปกตินะลูกนะ มันยังอยู่ในช่วงปลายฝน เขาเรียกว่าช่วงเดือนกันยาตุลาเนี่ย มันจะเป็นพวกช่วงปลายฝน แล้วก็พอสักปลายเดือนตุลาก็จะต้นหนาวแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ โอ้ย สมัยก่อนเนี่ย ทางสุราษฎร์เนี่ย มันจะมีแบบว่าช่วงนี้ฝนจะตกฟ้าจะร้อง ฝนมันเอิ่นสั่งล่าเนี่ยมันก็จะว่านะเนาะ ทั้งฟ้าร้องฟ้าแลบเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง โอ้ย เหมือนฟ้ารั่ว คือแม่นี่กลัวมากสมัยก่อน เดี๋ยวนี้ฝนไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่ก่อนนะ โอ้ย ฟ้าแลบแปบๆ ต้องไปนั่งคุ้มโป่งนะ เออ นะครับ วันนี้คลิปนี้แม่ก็จะมาขอแสดงความเสียใจเนาะกับเด็กๆที่อุบัติเหตุนะคะ กับทั้ง 25 ท่านที่จากโลกนี้ไป แล้วโดยที่แบบว่า มันเว้าบ่ออกดอกพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องๆนะคะ ที่เสียชีวิต เดินทางมากับรถบัสจั่งซี้แหมค่ะ คนอยู่ก็สู้กันต่อไป เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนะคะ แม่ก็ต้องขอบคุณ FC หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่เข้ามาฟัง การ คำว่าอุ๋งอิ๋งมันไม่ได้ยาก ไม่ได้ง่ายนะ มันไม่ใช่ไม่ได้ มันไม่ได้ง่ายเลยในหลายๆเรื่อง ไหนจะโดนเบ๊ะปากใส่แน่ คือคนนอกว่าอิจฉาหนักแล้วคนข้างในก็พอมีหลายเรื่องราวอีหล่าอุ๋งอิ๋งน่ะ กว่าจะผ่านแต่ละเรื่องแต่ละราวไป โอ้ย ไม่ใช่ง่ายๆ ต้องเป็นเพชรจริงๆนะ อีหล่านี่ ถึงแม่หญิงว่าตัวแม่หญิงเองนะ ถ้าเจอแบบลูกอิงนี่กูออกนานแล้ว กูไม่อยู่แล้ว กูไม่ไหวจริงๆ อีหลี แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ